โลกเรากำลังก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งหลาย ๆ อย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราเองก็จะต้องตั้งรับให้ทัน เพราะว่าเราไม่อาจจะทราบได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยอาชีพอะไรจะยังคงอยู่ อาชีพไหนจะถูก disrupt ไปในที่สุด บทบาทหน้าที่ของโรงเรียนก็จะต้องเปลี่ยนไป ความรู้จากคุณครูอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอสำหรับเด็กยุคนี้ ภาษาอังกฤษจึงเป็นประตูที่จะช่วยเด็กๆ ไขเข้าสู่แหล่งข้อมูลความรู้ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีที่สุด นี่คือเหตุผลที่โรงเรียนเมธาพัฒน์ของเราพยายามฝึกฝนเด็กๆ ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว
โรงเรียนเมธาพัฒน์เราสร้างสรรค์การศึกษาบนพื้นฐานของความสุข สู่คุณภาพระดับสากล นี่คือวิสัยทัศน์ที่สำคัญของการจัดการศึกษาของโรงเรียนเรา เพราะเราเชื่อว่าหากผู้เรียนมีหัวใจและรักที่จะเรียนรู้ พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี หากจะถามว่าโรงเรียนเมธาพัฒน์เน้นอะไร คำตอบนี้ให้ดูจากผลผลิตและความสำเร็จของผู้เรียนที่ควบคู่ไปกับความสุขนั่นเอง
สำหรับ เอ็ม พี เอส Competency Based Program เป็นโปรแกรมที่เราดีไซน์และออกแบบมาเพื่อพัฒนาให้ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถคิดได้ทำเป็นพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยการที่โฟกัสให้ในแต่ละคลาสเรียนมีจำนวนผู้เรียนเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คน มีครูดูแลถึง สอง ท่าน เป็นครูชาวไทย หนึ่ง ท่าน และครูชาวต่างชาติ หนึ่ง ท่าน ที่จะร่วมกันดูแลส่งเสริมประสิทธิภาพของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ โดยผ่าน สาม กลุ่มวิชาหลักในกลุ่มวิชาที่หนึ่งนะครับเป็นกลุ่มวิชาที่เราจะมุ่งเน้นสร้างตัวพื้นฐานเพื่อจะปูทางเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเกิดสมรรถนะในตัวเองได้ เราจะเชื่อมโยงไปกับหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ แต่เพิ่ม สอง จุดสำคัญได้แก่การที่จะสร้างบทเรียนที่มีเนื้อหาคอนเทนต์ตามตัวชี้วัดต่างๆ โดยที่มุ่งเน้นไปที่แรงบันดาลใจของผู้เรียนมากขึ้น
การเรียนวิทยาศาสตร์ที่เมธาพัฒน์ของเรานะคะ จะเป็นการเรียนในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งที่นี่จะไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือการทดลองนะคะ แต่มันคือการใส่ design thinking ให้เด็กๆ ได้คิดอย่างมีรูปแบบและแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อคิดแล้วก็ต้องลงมือทำค่ะ STEM Education จึงเป็นสิ่งที่เมธาพัฒน์นำมาเพื่อถ่ายทอดให้เด็กๆ ได้ประดิษฐ์ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิด เมื่อสิ่งประดิษฐ์นั้นออกมาเป็นชิ้นงาน ก็จะนำสู่นวัตกรรมที่เด็กๆจะต่อยอดได้ในอนาคต ซึ่งเหตุผลของเมธาพัฒน์มองว่าการเรียนที่ดีที่สุดก็คือการได้ลงมือทำจริง และสัมพันธ์กับโลกของความเป็นจริง ภายใต้ของคำว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ในกลุ่มวิชาที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มวิชาบูรณาการข้ามกลุ่มสาระครับเรามุ่งเน้นเพื่อจะให้ผู้เรียนหัดที่จะประยุกต์เนื้อหาวิชาที่เขาเรียนมาเนี่ยแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันในชีวิตความเป็นจริงได้ลองปฏิบัติลองผิดลองถูกกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะลงมือทำอันนี้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะได้อย่างมีประสิทธิภาพที่แท้จริง
Dance is a form of art. Dance is also considered the movement of body in a rhythmic way. Dance is also an artistic way of communicating to people. Through dance, a performer can express their thoughts and feelings. So Metapaht Primary School is making its way to provide our students a chance to hone their skill in dancing. Metapaht Primary School is offering you a dance subject to provide quality improvement in both physical and emotional aspect of our students. Through this subject, our students could boost their confidence, develop the love of dancing, reduces um, stress in their life, and most especially, we give our students a chance to showcase their talent in dancing. Dance is communication, dance is health, dance is for everyone.
ในกลุ่มวิชาที่สามครับเราเรียกว่าเป็นกลุ่มวิชาที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการในกลุ่มวิชานี้เราจะโฟกัสไปที่สี่วิชาใหญ่ๆหนึ่งก็คือวิชาภาษาไทยสองคือวิชาคณิตศาสตร์สามคือวิชาภาษาอังกฤษสี่คือวิชาวิทยาศาสตร์ในสี่กลุ่มวิชานี้เราจะมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะไปสอบแข่งขันทุกสนามในทางด้านวิชาการและการสอบเข้าเรียนต่อสู่ชั้นมัธยมศึกษาต่อไปได้อย่างเต็มภาคภูมิและมีประสิทธิภาพครับ
โรงเรียนเมธาพัฒน์เป็นโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับงานวิชาการ และให้ความเข้มข้นกับสี่วิชาหลัก โรงเรียนของเรายังเป็นโรงเรียนแรก ๆ ที่สมัครเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ร่วมกับหน่วยงานสสวท ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหน่วยงานที่มีมาตรฐาน และเป็นหน่วยงานที่เขียนหลักสูตรให้กับกระทรวงศึกษาธิการด้วยค่ะ
ในส่วนของการออกแบบในรายวิชาเรียนของ Interpaht เนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็นสามกลุ่มวิชาในกลุ่มวิชาแรกเนี่ยเราลิงก์ตามกับหลักสูตร ไอ พี ซี International Primary Curriculum ในหลักสูตรนี้เนี่ยจุดเด่นสำคัญของเขาเนี่ยเขาจะมีการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นเป็นธีมการเรียนรู้ยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะยกหนึ่งธีมมาเป็นธีมทะเลทรายแล้วเขาก็จะมีการสอนในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์ผ่านทะเลทรายนั้นสอนภาษาอังกฤษสอนวิชาคณิตศาสตร์เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้เป็นจากในกลุ่มรายวิชานี้และเป็นกลุ่มวิชาที่เราส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะการเรียนรู้ที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
I P C offers us many different uh, assessments that we can use to not only diagnose, but also implement in the classroom so we can further improve their learning. I P C also helps the teachers with guidance, guidance. We use to outline our class, to pace the schedule. So everything is out there outlined for us, makes everything easy, which results in a much smoother classroom, which results in the kids being happier and the learning being much smoother. This is why I'm a very big fan of I P C.
ในส่วนของกลุ่มวิชาที่สองทุกกลุ่มสาระวิชาเนี่ยเรามีการเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษเทียบเคียงมาตรฐานกับเจ้าของภาษา เพื่อจะตรวจสอบว่าผู้เรียนเนี่ยยังคงมีมาตรฐานในระดับนานาชาติ
At Metapaht School, we integrate Cambridge curriculum, emphasizing project-based learning to develop language skills and critical thinking. By blending the Cambridge curriculum with Thailand's Ministry of Education standards, we empower our students to excel academically while embracing their Thai cultural identity.
รายวิชาสุดท้ายเนี่ยนะครับในกลุ่มรายวิชาที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มรายวิชาที่เราจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยยังมีมาตรฐานอิงตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการได้เต็มประสิทธิภาพเต็มทุกตัวชี้วัด ซึ่งเรายังคงมีเรียนทุกกลุ่มสาระแปดกลุ่มสาระอย่างครบถ้วน และผู้เรียนเนี่ยนะครับยังมีมาตรฐานการเรียนรู้ภาษาไทยที่สามารถสื่อสาร สามารถเขียน สามารถอ่านได้ตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการครับ
เป้าหมายของโรงเรียนเมธาพัฒน์คือเด็กๆจะต้องอ่านออกเขียนได้ และสามารถนำภาษาไทยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมตามช่วงวัย ไม่ได้เน้นท่องจำแต่เพียงอย่างเดียว และวิชาภาษาไทยก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังมีตัวสองโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมสำคัญที่เราเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับก็คือโปรแกรม Star Assessment และโปรแกรม MyOn ซึ่งสองโปรแกรมนี้จะทำงานสอดรับกันเพื่อวัดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับในทุกๆมิติ โปรแกรม Star Assessment เนี่ยจะมีหน้าที่สำหรับการทดสอบเพื่อวิเคราะห์ผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ยมีจุดบกพร่องหรือจุดที่ต้องเพิ่มเติมในส่วนไหน โปรแกรม MyOn เนี่ยจะเป็นโปรแกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อจะแก้จุดบกพร่องนั้น ซึ่งเป็นสองโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพและสามารถเทียบเคียงมาตรฐานได้กับเด็กจากประเทศอเมริกาและประเทศอังกฤษครับ
The MyOn reading app is extremely flexible and useful for children to learn at home and in the classroom.
It gives the speech, it gives the illustrations, and it gives obviously the written text. So children have the benefit of reading and listening to authentic Western pronunciation. The stories are light, entertaining, and very well done. There are literally thousands of books in the myON app range. We use these as often as possible as weekend projects, evening homework, and especially in-class reading activities.
เมธาพัฒน์จึงเป็นโรงเรียนอัตลักษณ์ไทยที่มีรูปแบบการเรียนการสอนแบบโรงเรียนอินเตอร์ และเรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนประถมของคนไทยที่ดีที่สุดในโคราชด้วยค่ะ